สวัสดีครับพบกับเดิมบางแบตเตอรี่นะครับความรู้ไม่มีจบสิ้นนะครับให้ความรู้ตลอดนะครับ ถ้าว่างก็ทำให้นะครับถ้าไม่ว่างก็นานหน่อยนะครับอย่าว่ากันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัววัดโวลต์นะครับวัดโวลต์ดิจิตอลนี่คือสั่งมานะครับ สั่งมาอ้าวแล้วมันมีความหมายยังไงกับแบตเตอรี่ของท่านนะครับที่มันอยู่ในรถนะครับ รถของท่าน เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแบตเตอรี่เต็มหรือไม่เต็มนะครับแล้วควรจะอยู่ที่สถานะโวลต์ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โวลต์ของแบตเตอรี่มันเป็นจุดทศนิยมนะครับคือไม่ใช่12โวลต์นะครับไม่ใช่12โวลต์เต็มนะครับไม่ใช่12โวลต์แล้วเต็มนะครับไม่ใช่ชาวบ้านก็จะคิดว่าแบตเตอรี่12โวลต์ แบตเตอรี่โวลต์จะต้องยืนอยู่ที่12ไม่ใช่นะครับ แบตเตอรี่กึ่งแห้งเป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งก็คือเป็นแบตเตอรี่แบบนี้ กึ่งแห้งนะครับที่ไม่มีจุกลอยขึ้นมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ แล้วมันจะรู้ได้อย่างไรนะครับแล้วจะรู้ได้ยังไงอันนี้ความรู้เบื้องต้นเลยสำหรับผมจะมอบให้วันนี้นะครับ หนึ่งเลยแบตเตอรี่กึ่งแห้งควรจะยืนโวลต์อยู่ที่ 12.7 เห็นไหมครับ 12.7 นี่คือ ก็ค่อนข้างถือว่าดีนะครับแล้วเต็มนะครับ และแต่ละลูกนะครับ จะไม่เท่ากันบางลูกก็ 12.7 12.6 12.8 12.9 ถึง 13 โวลต์นะครับแบตเตอรี่กึ่งแห้ง ถ้าเป็นแบตเตอรี่น้ำ โวลต์ต่ำสุดจะอยู่ที่ 12.5 12.6 12.7 ประมาณนี้นะครับแล้วแต่คุณภาพของแบตลูกนั้นๆนะครับ อ้าวและไอตัววัดโวลต์นี่สำคัญยังไงอ่ะ มันเอาไว้ดูไงครับ ก่อนที่ท่านจะขึ้นรถสตาร์ท เอาไว้ดูสถานะ โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าอะไรครับ แบตเตอรี่ไม่ใช่เต็มที่12นะครับสมมุติว่า นี่เห็นไหมครับ ถ้าวันหนึ่ง สมมุติจะขึ้นรถสตาร์ท แล้วแบตเตอรี่ของท่านอยู่ระดับนี้ ระดับนี้ สูงเกินไปนะครับเดี๋ยวคนเดียวใจเย็น อยู่ระดับนี้ <laughs> ไม่ตรงกันที เห็นไหมครับ ถ้าแบตเตอรี่ของท่านอยู่ สถานะโวลต์ อยู่ระดับนี้นะครับ อันนี้คือ รถใช้น้อยนะครับรถใช้น้อยขับมากสตาร์ทมากนะครับ สถานะโวลต์จะ drop ลงมานะครับถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้นานๆ แบตเตอรี่ของท่านจะอายุไม่ยืนนะครับ สมควรที่จะให้มันอยู่ ที่บอกไปตอนแรกคือ 12.7 12.6 สำหรับแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับถ้าแบตเตอรี่น้ำก็คือ 12.5 12.6 ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ้าว นะครับแล้วแบตเตอรี่ที่ไม่ควรสตาร์ททำไงครับ มาดูครับ แบตเตอรี่ที่ไม่ควรจะสตาร์ทเลยนะครับ นี่ ถ้าเหลือแค่นี้ ไม่ควรสตาร์ทเลยนะครับเพราะว่ารถรุ่นใหม่ทำไมครับ รถรุ่นใหม่เขามีกล่อง ECU เพราะว่า เขาไม่มีอะไรล่ะ ไม่มีตัว กันไฟตกนะครับพอท่านบิดสวิตช์กุญแจปัก สถานะแรงดันจะ drop ลงทันทีนะครับและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของท่านในรถ คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าน่ะถ้าไฟมันตก มันจะเกิด ชำรุดเสียหายนะครับเราก็ไม่รู้บอกไม่ได้ว่ามันจะเสียอะไรนะครับไม่ควรปล่อยให้แบตเตอรี่ของท่านตกต่ำกว่า ที่เกณฑ์กำหนดนะครับ ถ้ามันต่ำเราก็ขับไปชาร์จไปนะครับหรือหาอะไรอุปกรณ์เครื่องชาร์จ มีขายตามร้านทั่วไปในช็อปนะครับ ไปศึกษาดูเอานะครับบอกคร่าวๆนะครับไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับ ก็คือ จบเรื่อง ไอ้นี่เลยใช่ไหมครับแล้วพอ ถ้าแบตเต็มล่ะ ถ้าแบตเต็มล่ะ เต็มแล้วเวลาสตาร์ทนะครับเวลาสตาร์ท จ้องไปเลยครับ จ้องไปที่ไอ้นี่เลยครับ บิดแจสตาร์ทโบ๊ะ จะต้องไม่ต่ำกว่า 9 นะครับวิธีเช็คไดสตาร์ทเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับถ้าเราซื้อไอ้ตัวนี้มาติดในรถนะครับ จะต้องไม่ต่ำกว่า9โวลต์นะครับไอ้ตรงนี้จะยุบไปปั๊บชั่วพริบตาเดียวในขณะสตาร์ทนะครับ9โวลต์นะครับ ได้2อย่างเลยใช่ไหมสถานะโวลต์แบตเตอรี่ แล้วก็ไดสตาร์ทนะครับได้มาที่3ถ้าสมมุติว่าสตาร์ทรถแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าสตาร์ทรถแล้ว สถานะโวลต์จะต้องไม่ต่ำกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับสถานะโวลต์จะต้องไม่ต่ำกว่านี้ถ้าต่ำกว่านี้ ไดชาร์จของท่านคือชาร์จน้อย หรือว่าสายพานหย่อนหรือว่าถ้ารถรุ่นใหม่ก็คือ ถ่านหมดหรือว่าหนูกัดสายไฟก็แล้วแต่นะครับไปฟันธงอะไรไม่ได้คือถ้าต่ำกว่า 13.3 ให้ไปปรึกษาร้านไดทันทีนะครับ เราจะไปหวังว่าให้รถมันโชว์สถานะแบตเตอรี่ ไม่ได้นะครับเราต้องสังเกตด้วยตัวของท่านเองนะครับตัววัดโวลต์สำคัญอย่างมากนะครับในรถของท่านนะครับ เวลาต่อยังไงครับต่อจากแบตเตอรี่ตรงๆนะครับต่อจากแบตเตอรี่ตรงๆแล้ววายสายเข้าไปในห้องเครื่องนะครับ วายสายเข้าไปในห้องโดยสารที่คุณเห็นได้นะครับไม่ต้องปิดนะครับต่อตรงไว้อย่างนี้เลยนะครับไม่กินแน่นอนครับแบตเตอรี่ของท่านไม่หมดแน่นอนครับ และพอสตาร์ทเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โวลต์สถานะโวลต์ต้องยืนอยู่ได้ขนาดนี้นะครับในขณะที่เปิดโหลดหรือว่าเปิดแอร์เปิดไฟหน้านะครับ แต่ไม่ควรเกิน 15 นะครับไม่ควรเกิน 15 ถ้าเกิน 15 สถานะโวลต์เนี่ยเกิน 15 โวลต์เมื่อไหร่เขาเรียกว่า overcharge overcharge คืออะไรครับ ชาร์จเกินนะครับ limit ของแบตเตอรี่ก็คือ 15 โวลต์นะครับไม่ควรเกินนี้นะครับถ้าเกินแบตเตอรี่จะรับไม่ไหวนะครับ ก็คือว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัวกำกับโวลต์ให้กับไดชาร์จรถยนต์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีแบตเตอรี่ไดชาร์จก็จะเลย limit นะครับโอเคนะครับ มีแค่นี้ครับเช้านี้ไม่มีอะไรมากพบกับเดิมบางแบตเตอรี่ ติติงได้นะครับ บอกได้อันไหนผิด อันไหนถูกนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายปุ้นๆ